เหนื่อยไหม
อย่าพูด
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะพูดนั่นน่ะมันดูมาหน่อยดิ มันจะพูดนั่นน่ะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เฮ้ย
เหนื่อยไหม
อย่าเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อะไรฮะ
ไป
ฮะ
ไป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 ใจเย็นก่อนนะไป
อะไรฮะ
ฟังใจเย็นก่อน
ทุกอย่างมันมีเหตุผลทุกอย่างมีเหตุผล
ไป
จะเป็นตัวประกันเหรอ
ไป ไปไปเฮ้ย
อย่า
ไปมันคุยกันได้เว้ยเพื่อนใจเย็นๆก่อน มึงอารมณ์ร้อนถึงไหนวะ
ในใจพี่บ่าวอยากควงแขนน้อง
หลักแล้วน้องเอ้ย มึงใจเย็นก่อนสิวะ รักแล้วน้อง เดี๋ยวมันก็ติเดี๋ยวมันตีกูอีกเนี่ยแล้วมึงก็มาส่งให้มันอยู่ใกล้กูนะเนี่ยแล้วแม่งแล้วมาถีบกูทำไงเนี่ย
ไม่เข็ดไม่เข็ดพวกนี้ไม่เข็ดนะไม่เข็ดนะ
ไม่ เอา
ใจเย็นสิวะใจเย็นสิวะ
ฟังแบบธรรมดาเต็มๆไหม
เอาธรรมดา
เอาธรรมดาเลยเอา
ไม่ต้องมีคำพูดอะไรเลย
แบบ feel ชนแก้วอะไร feel แข็ง feel แข็ง
เอาถ้าสมมติมีคนร้องถ้ามีคนร้องน้องปายขึ้นมาพี่ป๊อปยกไปครึ่งแบน
ไม่กลัวอยู่แล้ว
โอ้ย
ไม่กลัวอยู่แล้วใช่ไหม
เมื่อคืนยังไม่สั่งเลยเนี่ย
อ่ะไม่ครึ่งแบนดีกว่า
ไม่ครึ่งแบบมันโหดเกินไป
เอา3ช็อตติดกัน
เอาหมายถึงอะไรหมายถึงเบียร์หรือว่าไวน์หรืออะไร
เอาเป็นเหล้าครับเหล้า
ไม่เหล้าแล้ว FC เขาจะมีเหรอวะเหล้ารีเจนซี่เขาไม่มีหรอก
เดี๋ยวไปการตลาดหรือเปล่าเนี่ย
เขาไม่กินหรอกเขาไม่มีใครกินเหล้าเลยเนี่ย
เอาเหล้าไปเลย
ไม่ถ้าเกิดเขาร้องน้องปายใช่ไหมน้องปาย ไปเอา
มึงยับทำไม
ไม่นี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งยับก่อนไม่ถ้าเกิดสมมติแกจะได้กินสามเบรก
อ่ะ
สามช็อตเนาะถ้าเกิดเขาร้องว่าอะไรนะน้องปายใช่ไหม
ใช่
อ๋
ถ้าได้ยินคำว่าน้องปายปุ๊บหยุดเลยแล้วยกเลย
อหมายถึงถ้าร้องค่อยถ้าร้องค่อยๆว่าน้องปายล่ะแล้วเอาไหมกินไหม
เอา
เดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าเขาร้องไหม
ต้องเขาร้องยังไงก็ต้องร้องว่าน้องปายใช่ไหม
ไม่ใช่อักแล้วน้องเอ้ย
ย้ำซะเลย ย้ำซะเหลือเกินเลยเนี่ยอันนี้
มึงย้ำนะเพิ่งคิดได้
เอาไปกูอยู่ทีมมึงกูอยู่ทีมมึงมานี่เอาเรามานั่งดูยืนดูเอา
โอ๊ย
ใจพี่บ่าวอยากควงแค่น้องอยากให้ร้องบอกน้องจังหู
ไม่มีไม่มี
น้องรู้ไหมน้องคิดถึงน้อง ก็สุขบางมีได้เห็นหน้าน้องอยากที่น้องบอกน้องรู้ไหม
ไม่มี ยังไม่มี
ความทุกข์ที่ตายที่ได้เห็นหน้ามุก ความสุขบางมีแฮปปงแฮปปีนั่งเยี่ยมตาปีแบบนี้มันร้อย
คนอะไรอยากฟังคนอื่นร้องว่าน้องไป
คิดถึงน้องจอยคนที่รอยรักแร่น้องเลยน้อง ช่วยแหล่น้องเลย
เล่ามาเลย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 
โดนเต็ม
แล้วกูบอกแล้วไงกูบอกแล้วบอกกับทุกคนแล้วว่าจะทำแบบนี้ บอกแล้วไม่ฟังกันไง
นะฮะพี่สาวเข้าเวทีนะครับผม
มันเหล่าขึ้นน้ำเหลืองไงมันคือออกเขียวๆ บอกไม่เคยฟังไงเห็นไหมโดนลงโทษไหม โอ้ได้แต่พวกนักดนตรีพวกกูไม่ได้เลย
นักดนตรีครับนักดนตรี
ไม่ได้คนละพัน
นักดนตรีครับนักดนตรีเฉย
อะไรกันครับเนี่ย
เขาชอบเพลงนี้เขาบอกเขาชอบเพลงนี้มากเลย
ไปเอาแม่ป๊อปไปเอาแม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงหยุดหยุด โอ้ยกูไม่ได้สักบาทเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้